ข้างหน้าเป็นเวสเกตบางใหญ่ครับ เมื่อกี้ไปในห้างเวสเกตมาคนเยอะ
แบบแบบ
ที่จอดรถก็เต็มหมดฮะ ต้องวนอยู่ตั้งนาน ถ้าจอดบนดาดฟ้า เออ ระวังดีๆ
สีว่าไม้ปลายสีว่า บางบทตองคือกัน
เออ มากเลย
ออกเหรียญใหญ่นูเลยนะ
เออ เลยได้ไปเลยนะ แต่ว่าเราต้องไปได้ไม่ต้องออกมันเพราะว่าเรา
เล่นในนี่เราจะติดนะ
เออ ติดนะ พอออกไปมันอีเข้ามาได้แล้วมันเพราะว่ามันโดนกันไว้นะ ก็ช้าๆก่อนพอไปไม่นานเราก็เลี้ยวเข้าเลยนะเดี๋ยว
อ๋อนะ
เออไม่ได้ไปไม่ ไม่ถึงกิโลหรอก
อืมไม่ต้องออกนะ
อืม
ในในนี้
อยู่ในนี้แหละในนี้ นี่บิ๊กคิง
โยไม่ไกลกันนี่นะ
ไม่ไกลไม่ไกล มีห้างบิ๊กคิง ตอนนี้ก็เป็นตลาดข้างในมีที่มันดีมากเลย บิ๊กคิงบิ๊กซี เมื่อก่อนตรงนี้เป็นคาฟูบางใหญ่ครับตอนนี้ บิ๊กซีมาเทคโอเวอร์ไปแล้วเราจะเลี้ยวเข้าไปวัดลาดประดุกกัน จะมีป้ายบอกกันเราแก่ๆแล้วนะระวังให้ดี
แต่แรกนึกมีใหญ่ๆแบบนี้รถรอหนังรถ
เออ
ขับมอเตอร์ไซค์มาเองได้จากบ้านแท้แต่แรก เปลี่ยนเลยมา
อันนี้รถไฟฟ้ามา วันนี้มีเล่นน้ำกันอยู่ หมู่บ้านพฤกษา สถานีรถไฟฟ้า ระวัง บ้านบัวทองหนึ่งหมู่บ้าน เจริญแล้วเมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่ ว่างเปล่าตอนนี้สร้างเป็นสถานีรถไฟฟ้า ที่เก็บจอด
ไม่ต้องขึ้นปั่นลอยนู่น
ไม่ต้องไม่ต้องนี่ตรงไปเลย ใช่ใช่ เดี๋ยว สักครู่เราก็เลี้ยวซ้ายแล้วนะระวังให้ดีทางก้าว ขายกล้วยไม้ขายนานแล้วตรงนี้ ขายต้นไม้ทุกชนิด ไม่ได้มานานเลย ดี เอช แอล อยู่นี่
เช่นเลยไป
เออข้างหน้านี่ระวังนะเราเตรียมตัวเร็ว
บางรักพัฒนาอืม ต้องเก็บแปดโล
เราเข้าไปในวัดลาดปลาดุกนะ เราตรงไปนะไม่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 ต้องคิดนะนี่ก็ก็ไปขับรถเราไปทางนี้ไป ไอ้ทางนี้ไม่ใช่อันนี้มัน ขับรถใต้สะพานนะ
อืมกลับรถเราไปโน่น
เออ ล็อกไปนะเดี๋ยวยังใช้ แต่แต่แต่ลงกันไปปุ๊บเนี่ยก็ไปวนไกลละ
วนยาวๆอะไรล็อก
เออ เนี่ยทางข้างหน้าเนี่ยลาดปลาดุกนะ อะไรเราก็เปิดไฟเลี้ยวกันนะนะอย่างนั้นแหละ
ไม่เห็นมีอะไรบอกเลยเลยต่าง
เออเดี๋ยวตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปอีกนิดก่อน
ถึงนี้ เออ
แต่ถ้าก้าวทางนี้ก็ก้าวได้เออตอนนี้เป็นปั๊มนี่หว่านะน้องเนาะ
มันจะมีซอยบอกอะวัดท่าลาด
มั่ว
เออไปหน่อยเลยเลย
ปลาดุกเลยสะพานนี้ไป
เลยสะพานไปหน่อยนึง
อืม
เมื่อกี้มันเป็นปั๊มนั่นน่ะ มันเจริญมากจนจำไม่ได้ละ นี่ไงโอ้บ้านทั้งนั้นเลยในเดี๋ยวนี้
นี่ไม่ไม่จ่าย
นี่แหละก็ทางนี้แหละทางนี้ โอ้มันเปลี่ยนกันได้ไงวันนี้ เปลี่ยนมากเลย อืมนี่มันย้อนแสงเลยทีนี้ ตรงไปโอ้โหถนนเป็นก็เรียกว่าอะไรสี่เลนแล้วเนี่ยนะ อืม บรรยากาศร้านค้าริมทาง โอ้โหมันเจริญมากครับทางเข้าวัดลาดประดุก แสงสะท้อนพอดี อืม บอกเล่นไหมไม่ใช่แหวนนะ
เอ้ย
ตรงนี้เมื่อก่อนก็จะปลูกผักอยู่ เป็นสวนผักแต่นี้ไม่มีละหรือทิ้งมาละ หรือปลูกข้าวนะ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นสวนผักหมดเลยนะตรงนี้ ก็ปลูกผักเป็นร่องๆเลยอะ ตอนนี้ไม่มีละ รถเยอะมากเลยนี่ อันนี้มาเที่ยว
ไม่เลยถ่ายถึงนี่เคโมงฟ้าแล้ว
เส้น ทาง อืม มีบิ๊กซีด้วยนี่หว่าตรงนี้ เมื่อก่อนถนนเส้นเดียวสองเลน ตอนนี้ตัด สี่เลนแล้ว บิ๊กโบน ตอนนี้เรากำลังอยู่เส้นทางวัดลาดประดุกครับ โอ้เปลี่ยนไปเยอะนี่เป็นตลาดนัด บ้านทานทองโอ้ ถนนก็เปลี่ยนนะมีไฟแดงเยอะ นี่เจริญหมดแล้วเนี่ย วิ่งไว มีหมู่บ้าน แต่เสียดายมาช่วงเย็นเกินนะแสง กระทบสะท้อนนะ โอ้ เนี่ยบ่อย
จริงๆมันจะมีต่างรัฐในหมู่บ้านนั้นกับในเออในวัดนั้น
บ่อย อ่า มีลาดประดุกไง เราเข้ามาทางโน้นมันก็ซอกแซกซอกแซกเนี่ยวัดลาดประดุกเนี่ย วิวธรรมชาติสวยตรงนี้วัด วัดลาดประดุกครับ เมื่อก่อนตรงนี้ปลูกข้าวกันเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยละ พื้นที่ว่างเปล่า นี่เราเข้าทางนี้ก็ได้จริงไปหัวตองเซ่นะแต่ตอนนี้เราตรงไปนะอย่าอย่าอย่า
อืม
ลงติด เนี่ยวัดลาดประดุก ร้านศาลพระภูมินี่ ขายดีตลอดเลยมั้ง
ตลาดนัดไล่ขึ้นมันแล้วแล้วตอนนั้น ถึงหน้าหมู่บ้าน
อืม
ไม่มีเลย
มีอยู่นะ นี่โค้งนี่ มีโค้งเยอะ เมื่อก่อนหลุดโค้งไปกันเยอะนะรถไม่ชินทางมากัน ระวัง แหมขับไปนะ
นี่แขกซึ่งกันนี่
เออแกถึงแล้วนะไปเรื่อยๆก่อน
ทางเข้าหมู่บ้านอยู่ตรงไหนนะ
มันอ๋อยังยังยังไม่ถึงไอ้ตรงนี้มาแถวบ้านเต็มรัก คลองเต็มรักยังไม่ถึง ใกล้ๆมนวดีก่อนแต่ยังไม่ถึง ตรงไปก่อน น้องจำได้ปะเนี่ยน้อง
จำได้ยังไม่เห็น
เออน้องเคยมาทีแล้วนี่มาบ่อยด้วยใช่ไหม นี่นานๆมา
ก็มาหลายบ่อยอยู่
หมู่บ้านเศรษฐพงศ์ เนี่ยใกล้แล้วไทรน้อย เอ๊ะตรงนี้เป็นสะพานนะเมื่อก่อน อ๋อนี่หมู่บ้านมนวดีใช่ไหม จำไม่ค่อยได้ อ่าหลุดเลยโค้งนี้ไปเดี๋ยวก็เตรียมตัวเลี้ยวขวานะ ปลูกข้าวอยู่ เตรียมตัวข้างหน้าจะเป็นหมู่บ้าน เออใช่
ฮัลโหล นี่บ้านบ้านไม่ไป เออครับเราเจอ เจอเลยออกจากห้างมาเลยมาบ้านบ้านจะได้เจอเลยในห้าง อืมยังไม่เลยในห้าง ไม่ได้เจอเลยนี่หมู่บ้านนี้ไหม
ไปไปนิดนึงข้างหน้านู่น เดี๋ยวก่อนนะ
กลับรถอยู่ตาค่อยคุย
ก็จะถึงแล้ว
เออไปโค้งนู่นข้างหน้านู่น กำลังจะถึงแล้ว
เหนียวไอ้เลยไอ้เถื่อเลยไป
ใครโทรมา
ไอ้เชน
ใครนะ
ไอ้เชน
อ๋ออยู่บ้านแล้วนะ
อย่าบันแจ้อะไร
อืม ไม่มีอะไร
ไฟแดงอย่างที่หมู่บ้านไง
เออข้างหน้าข้างหน้านั่นแหละที่เลี้ยวเข้าไปข้างหน้าเนี่ย
อืม
อันนี้ปากทางหมู่บ้านพฤกษา
โอ้เปลี่ยนไปเยอะแยะมากเลย
เปลี่ยนไปเยอะจำไม่ได้เลย อืมพื้นถนนถมหมดแล้ว พันปี
อืมแต่ก่อนแถวนี้มันจะมีบ้าน
นี่ เซ เว่นอ่าตรงนี้
นี่เป็นตลาดนัด
ตลาดนัดร้านทองเลยนะ
นะ
อืมเดี๋ยวนี้เป็นอะไรหมดแล้วไม่รู้
โอ้นี่เป็นแบงค์เลยเหรอตรงเนี้ย
เป็นไทยพาณิชย์
อืมร้านทอง
มีร้านทองใหญ่เลยเห็นไหมเยาวราชเลย
ร้านทองอยู่ปากซอยเลยเหรอ จุดเศรษฐกิจ ก่อนที่นี่เงียบเหงาเดี๋ยวนี้ เป็นชุมชนใหญ่ที่เจริญรุ่งเรือง ไปแล้วครับ
เป็นเซเว่นนั่นเนี่ย
หมู่บ้านพฤกษาเมื่อเปิดตอนนั้นเป็นหมื่นๆหลังราคาถูก เทสโก้เอ็กเพรสก็มาอยู่ที่นี่หมดเลย เดี๋ยวข้างหน้า เดี๋ยวซื้ออะไรไปกินกันไหมถามไอ้บ่าวดูมีอะไรกินไหม
เขาบอกว่าจะเตรียมไว้ให้
เหรอ
เดี๋ยวไม่มีอะไรถ้าออกมา
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไป บ้านพฤกษาสาม รถเยอะมากเลยดิ ตรงไปข้างหน้าก็จะออกเอ่อ ไทรน้อยพุทธมณฑลได้ นี่จะเข้าหมู่บ้าน นี่แหละหมู่บ้านพฤกษา โอ้โหมีห้องแถวเต็มหมดแล้ว
โอ้โหนี่ทำเป็นห้องห้องห้อง เป็นล็อกๆเลยเนี่ย
ความเจริญมาเยือน แต่น้ำท่วมใหญ่สองครั้งปีสามแปดครั้งหนึ่ง น้ำท่วมใหญ่ เป็นทะเล เมื่อปีสามแปดและมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อปี ห้าสี่ ท่วมใหญ่ครับที่นี่
กางเต็นท์อยู่ตรงนี้
หมู่บ้านพฤกษาสาม หมู่บ้านใหญ่ที่สุดในย่านนี้ ไทยทองเป็นเต็ม
กินไหมลูกกินยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่เสร็จละ
โอ้โหลูกมันใหญ่ กินตั้งแต่ ตรงหน้าเวสเกตจนถึงนี่ยังไม่ไม่หมดเลย
แม่หิวยัง
ทำไมตังกิน
เดี๋ยวเตรียมตัวเลี้ยวซ้ายข้างหน้านู่นเดี๋ยวนะ
กินแป๊บเดียวหมด
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนี่เลย อันนี้เป็นโครงการใหม่มาเปิด
เยอะ แล้วอันไหนอร่อยกว่ากัน
โอ้เซเว่นอยู่ตรงนี้อีกโอ้โหเจริญมากเลย
เดี๋ยวนี้แหละ
เจริญมากๆตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะ
ตังอะไรจ้ะ
ตรงไปข้างหน้าเลยแล้วเลี้ยวขวา อืมร้านเยอะแยะไปหมดเนี่ย
ถึงแล้วเหรอ จะถึงแล้วเนี่ยสีเขียวๆเนี่ยน่ะข้างหน้าเราเนี่ย เนี่ยสีเขียวๆเนี่ย
เขียว
หน้าสีใหม่เหรอ
ทางสีใหม่
นี่ไง
นี่แหละบ้านหลังนี้แหละ
จอดข้างหน้าก็ได้
พอดีเลยแดดร่มลมตก
หมู่บ้านฮอกที่ใหญ่โตเลย
ทางโน้นไม่ลูกทางโน้นไม่ว่าจอดรถออก
ครับ เที่ยวหมู่บ้านพฤกษา ถึงแล้วครับ